ของตัวเขาอยู่แล้วแต่ผมที่เล็งเห็นอีกอย่างหนึ่งคือเสน่ห์ของอีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
สภาพแวดล้อม
อืม
location ที่เราไปถ่ายมาตรงเนี้ย
อืมอืม
ผมว่าถ้าทุกคนได้ดูอะจะทำให้ทุกคนตกหลุมรักนิทานพันดาว
โอ้โห
ครับผมเหมือนที่ผมตกหลุมรักอยู่ตอนเนี้ยจริงๆ
เรายัง <laughs> พูดคำเดิมเรายังจำเป็นอยู่ไหม
อะไรนะฮะ ตกหลุมรักที่นิทานพันดาวครับ
happy
ครับผม
happy นะ
เอิร์ทมิก
อาฝาก
ครับผมก็อย่างที่ทุกคน
อืม
ทราบกันมาพวกผมทั้งทีมงานทั้งนักแสดงทุกคนก็พยายามทำให้มันเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้นะณจุดนี้แล้ว ผมก็อยากจะทำให้ทุกคนมีความสุขกับการแสดงของพวกเราเหมือนกันครับ
ก่อนทำให้คนทำให้พี่มีความสุขกับการแสดงของตัวเอง
ผมกำลัง
ชอบคือนี่แหละครับคือบรรยากาศในกองก็จะประมาณนี้แหละเวลาเล่นอะไรเสร็จที่ไม่อยากให้เครียดก็จะชอบแบบเรียกมาแซวมาอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่แล้วเราไปกองทำไมบ่อยซีนเรายังไม่มี
เราอยากรู้ไงอยากไปปรับตัวก่อนว่าแบบคนในกองเนี้ย
ไอไปวันแรกอะเข้าใจได้ทีนี้วันที่สองก็ยังไปเนี่ยวันที่สามก็จะโผล่ไปมันทำไมมันยังไงกองยังไง
ครับ ก็ ไปถ่ายรายการด้วย
อ๋อ
แล้วก็ไปให้กำลังใจน้องด้วย
ยังไหนอย่างไหนมันมาก่อนยังไง
ต้องให้กำลังใจน้องก่อนเพราะว่าน้องอ่ะเป็นใหม่มากอย่างที่พี่ออฟบอกทุกคนบอกครับก็ เขาเครียดตลอดบ่นกับผมตลอดว่าทำยังไงดีแบบกลัวทำออกมาแล้วมันแบบ
บ่นพี่ไหม
ไม่โอเคอะไรเงี้ย
มีบ่นพี่บ้างไหม
เขาจะบ่นพี่ทำไมอ่ะ
ไม่ก็แบบโหพี่อ๊อฟยากอะไรมันแอบพูดถึงพี่ลับหลังไหม
อ๋อไม่ ไม่มี
แต่ว่ามันแอบพูดถึงเอิร์ธลับหลังตลอดเลยนะ
จริงปะเนี่ย อ่ะ
ไม่ต่างคนก็ต่างมาบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเครียด
ครับ ใช่ใช่ก็
แล้วเครียดแล้วก็ไงไปคุยกันเองไม่มาบอกเราเราจะรู้ไหมไปแบบพี่มิกพี่ออฟ เอิร์ธมันเครียดมากเลยนะเอิร์ธก็มาพี่ออฟมิกมันเครียดมากเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราทุกคนเครียดทุกคน <laughs> ทั้งทีมงานทั้งนักแสดงจริงๆเพราะว่าเรื่อง location นี่คือ มีอุปสรรคเยอะมากแล้วก็เรื่องบทอะไรเงี้ยต้อง
ใช่ครับ
มีการแบบว่า
ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับสถานการณ์ต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะ
ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับสถานการณ์ใช่ครับ
พี่ก็เครียด
เครียดอะไรฮะ
เครียดอะไรครับคุณเบลเครียดอะไร
เพราะพี่รอมา1 ปี2 ปีแล้ว
อ๋อ
จำได้เพราะว่าดู teaser เสร็จเบลโอ้โหวิ่งลงเมื่อกี้จะได้ดูแล้วจะได้ดูแล้ว นับแล้วก็อีกประมาณไม่กี่วันก็คือครบปีถ้วนแต่ว่ามันก็มีเหตุผลตามครบแล้วเนาะใช่ป่ะเหมือนปีที่แล้ววันที่6ป่ะใช่ไหม
ครบแล้วครับ ครบยังครบยัง ครบแล้ว
ประมาณนี้เลยอ่ะ วันที่5ป่ะ
ที่5ใช่ไหม
อันนี้รู้
แฟนคลับของจริงเลยค่ะเนี่ย
15
เขารู้มากกว่าเราอีกนะ น่ารักน้องๆแฟน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาเนาะแบบมี food support มีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยหรือว่าเวลาติดแท็กเข้าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เล็กๆน้อยๆมันก็ทำให้เราแบบรู้ว่าคนกำลังเฝ้ารออยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราพูดถ่วงเวลาหรือว่า เรายังคุยได้เรื่อยๆไม่งั้นเราจะนั่งคุยตรงนี้แล้วนะแล้วก็ให้คนเขาเข้ามาใกล้ๆเราแบบนั่งคุยกับเรา
แต่เดี๋ยวก่อนจริงๆเราอยากขอบคุณพี่เบลแบคทีเรียด้วยที่เขาแบบ
จ้ะ อ่ะ ถ้างั้นเราก็ลงไปกราบไหว้เขาเลยถ้าอยากขอบคุณก็อ่ะขอบคุณขอบคุณ
ใช่เพราะว่าที่เขาแบบเขียนนิยายดีๆแบบนี้มาให้เราได้ทำได้ work กับมันได้ให้มันมีตัวละครเกิดขึ้นมาจริงๆอย่างเงี้ยก็ต้องขอขอบคุณมากด้วยนะครับ
ขอบคุณด้วยครับขอบคุณขอบคุณคุณเบลด้วยที่แบบเจอกันทุกครั้งก็ชื่นชมทุกครั้งว่านิยายมันสนุกนะเดี๋ยวเราจะพยายามตั้งใจนะอย่ากดดันเรานะอะไรอย่างเงี้ยคาถา
แล้วก็พี่ออฟด้วย
เอ๊ะ
แต่ก็เลยชมคุณออฟจากใจว่า คุณน่าแบบมั่นใจตัวคุณออฟมากเลย
เนี่ยชอบมั่นใจอะไรเกินไปอีกแล้วนะ
แล้วก็
ยอม
ดีใจตั้งแต่แรกแล้วว่าได้รับเป็นแคส
เออพอรู้ว่าเป็นแคสนี้เป็นไง
มีคนบอกว่าเหมือน พอแฟนๆบอกว่าเดี๋ยวออกมาจากปกนิยายแล้วก็เอาแบบพี่ออฟให้ดูแล้วก็แบบเออก็จริง
อ่า ไอหัวทองทองหัวชี้ชี้ฟูฟูอะไรอย่างเงี้ยเหรอก็คือคนนี้เหรอ
ยอมไหมยอมไหม
เฮ้ยเฮ้ยท่านี้ดีกว่าเฮ้ยยืนมาแบบเฮ้ยไหนลองโพสท่านี้ปุ๊บ
ทำคุณผมไหม
อยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้น ได้อยู่ได้อยู่ ทำหน้างอนงอนเราต้องทำหน้าแสนงอนแสนงอน ดื้อๆไอ้นะทำหน้าเป็นเจ้าของดึงเข้ามา ให้คนถ่ายรูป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  หนึ่งสองสามเอ้ย ผมไม่ใช่เมียคุณนะเจอจุ๊บปุ๊บเจอ
มองหน้ากันหน่อยมองหน้ากันหน่อย
ซบไหล่หน่อยค่ะซบไหล่หน่อยค่ะเขาได้ยินว่าซบไหล่หน่อยค่ะ
อะไรนะครับ
ได้ยินแล้วก็ซบดิเฮ้ยแฟนคลับบอกแล้วก็ต้องทำเลยเฮ้ย
ครับผม
เป็นไงคะแฟนๆก็
พอแล้ว
กระชุ่มกระชวยหัวใจแล้วเนาะวันนี้โหทุกคน service ให้เต็มที่เลยนะคะตามที่ทุกคนได้บอกไปเนาะว่า เรื่องนี้ค่ะทั้งทีมงานผู้กำกับนักแสดงทุกคนเต็มที่กับมันมากๆทั้งเรื่อง location เรื่องบทนะคะรวมถึงความตั้งใจในการศึกษาบทและก็แสดงนะคะอยากให้ทุกคนนะคะช่วยติดตามนิทานพันดาวต่อไปด้วยนะคะ ต่อไปนี้นะคะขอเชิญคุณปีเตอร์ยานวานเฮเกอร์กรรมการผู้จัดการบริษัทเดอะรีดดิ้งรูมจำกัดสำนักพิมพ์นาวูขึ้นมาบนเวทีเพื่อมอบดอกไม้และของที่ระลึกให้กับแขกรับเชิญทั้ง4ท่านค่ะ และขอเชิญคุณออฟนะคะรับช่อดอกไม้เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ทางเราด้วยค่ะ ขอเชิญคุณเวลแบคทีเรียค่ะรับดอกไม้เพื่อเป็นเกียรติให้เราด้วยค่ะ ต่อไปนะคะขอเป็น น้อง ต่อไปเป็นของน้องมิกซ์นะคะ สุดท้ายนี้นะคะเป็นดอกไม้ของคุณเอิร์ธค่ะ รบกวนแขกทุกท่านนะคะถ่ายรูปหมู่บนเวทีเพื่อเป็นเกียรติร่วมกันด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเซอร์ไพรส์จากสำนักพิมพ์นาบูนะคะ เพื่อมอบให้กับแขกรับเชิญทั้ง4ท่านบนเวทีนี้นะคะเค้กกาละครั้งหนึ่งกับนิทานพันดาวค่ะ
กาละครั้งหนึ่งกับนิทานพันดาวนะครับ ถ้าเอาตลกจะต้องแบบเอาหน้าคว่ำลงมา
ไม่เป็นไรค่ะคุณน้องไม่ต้อง
ไม่เอาโอเคไม่นะครับได้ครับ โอเคครับ
ขอบคุณนะคะทั้งแขกรับเชิญทุกท่านนะคะขอบคุณคุณปีเตอร์และขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาร่วมรอร่วมเชียร์และให้กำลังใจกับทั้งนักแสดงผู้กำกับและนักเขียนของเราในวันนี้นะคะขอบคุณที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความประทับใจของกาลครั้งหนึ่งกับนิทานพันดาวในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อามิคือ ขอบคุณครับลำดับต่อไปก็เพื่อนเจ้าสาวนะครับเชิญด้านหน้าเดี๋ยวจะทำการโยนดอกไม้ เอาเล่นต่อไม่ได้เหรอ ก็ต้องไปตามสถานการณ์ โยนดอกไม้ โอเคครับลงแล้วนะครับขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ